ทุกวันคือโอกาสฝึกความเข้มแข็งของจิตใจ ในแต่ละวันเราอาจเจอทั้งเรื่องดี เรื่องร้าย ความผิดหวัง ความสำเร็จ หรือความนิ่งเฉยที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือ ทุกวันคือสนามฝึกของจิตใจเราเสมอ บางวันอาจเต็มไปด้วยความท้อแท้ บางวันอาจรู้สึกหมดหวัง จนไม่อยากลุกจากเตียง แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไป ทุกวันคือโอกาสในการฝึก ความเข้มแข็งภายในใจเราเอง ความเข้มแข็งทางจิตใจ ไม่ใช่สิ่งที่มีมาตั้งแต่เกิด แต่มันคือกล้ามเนื้อที่เราฝึกมันได้เหมือนกับการเล่นกล้าม ยิ่งฝึก ยิ่งเหนื่อย ยิ่งผ่านความเจ็บ เราก็ยิ่งแข็งแกร่ง จงอย่าดูถูกวันที่ดูเหมือนธรรมดา เพราะนั่นคือวันที่หัวใจของคุณกำลังฝึกความอดทนเงียบๆ อย่าคิดว่าแค่ผ่านวันแย่ๆไปได้เฉยๆ คือเรื่องเล็ก เพราะบางครั้งแค่ไม่ล้มก็คือชนะแล้ว ถ้าคุณกำลังรู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือรู้สึกว่าชีวิตมันหนักเกินไป ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นั้น ไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่มันคือโอกาส โอกาสที่คุณจะได้ฝึกจิตใจให้แข็งแรง ทำไมเราต้องฝึกความเข้มแข็งทางจิตใจ ความเข้มแข็งทางจิตใจไม่ใช่สิ่งที่คนบางคนมี แล้วคนบางคนไม่มี มันคือสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากประสบการณ์และความพยายาม เปรียบเทียบจิตใจกับกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้งาน ยิ่งเจอแรงกด ยิ่งแข็งแรง ทุกวันไม่ว่าเจอเรื่องอะไร ก็คือ ยิมของใจ คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งทุกวัน แต่คุณฝึกที่จะล้มแล้ว ลุกได้ทุกวัน สัญญาณของคนที่จิตใจแข็งแรงจริง พวกเขาไม่โต้ตอบทุกอย่างที่มากระทบ พวกเขาไม่ต้องรีบแก้ปัญหาทันที แต่รู้จักรอให้ใจนิ่งก่อน พวกเขาไม่หนีความเจ็บ แต่รู้ว่าความรู้สึกแย่เป็นของธรรมดา พวกเขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน ใจที่เข้มแข็งไม่ใช่ใจที่ไม่เคยร้องไห้ แต่เป็นใจที่ร้องไห้เสร็จ แล้วลุกขึ้นยืนใหม่ได้ทุกครั้ง ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งในทุกวัน 1. เริ่มวันด้วยการตั้งเป้าเล็กๆ เช่นวันนี้ฉันจะไม่ด่าตัวเอง 2. รับมือกับความล้มเหลวอย่างมีสติ ไม่โทษตัวเองเกินไป ไม่โทษโชค 3. ฝึกอยู่กับความเงียบ 5 นาทีต่อวัน เพื่อสังเกตตัวเอง 4. ยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แล้วโฟกัสกับสิ่งที่เราทำได้จริง 5. รู้จักขอบคุณแม้ในวันที่ไม่มีอะไรดี 6. เลี่ยงการเสพข้อมูลที่บั่นทอนใจ เช่นข่าวลบ โพสต์เปรียบเทียบ ทุกวัน ถ้าคุณเปลี่ยนจากการถามว่าทำไมชีวิตมันยากจัง เป็น วันนี้ฉันได้ฝึกอะไรเพิ่มอีกบ้าง ใจของคุณจะโตขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย วันที่คุณต้องยิ้มทั้งที่ใจพังคือ ฝึกความอดทน วันที่คุณไม่ตอบโต้คนแย่ๆ คือฝึกการควบคุมอารมณ์ วันที่คุณลุกไปทำงานทั้งที่อยากลา คือฝึกความรับผิดชอบ วันที่คุณยอมรับว่าตัวเองผิด คือฝึกความอ่อนน้อม วันที่คุณไม่หนี แต่เผชิญความกลัว คือฝึกความกล้าหาญ ไม่มีวันไหนที่เปล่าประโยชน์เลย ถ้าคุณมองให้ลึกพอ แม้แต่วันที่คุณนั่งเงียบๆอยู่คนเดียว คุณก็กำลังฝึกความมั่นคงภายในใจอยู่โดยไม่รู้ตัว ถ้าวันนี้คุณยังหายใจอยู่ ยังรู้สึก ยังเจ็บ ยังรัก ยังโกรธ จงดีใจเถอะเพราะ นั่นแปลว่าคุณยังมีโอกาส โอกาสที่จะเติบโต เข้มแข็ง และเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง และทุกๆวัน ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ นั่นคือการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่งที่สุดแล้ว คุณไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ขอแค่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรแข็งแรงเท่าหัวใจที่ไม่ยอมล้ม ขอให้คุณ ก่อนคลิปนี้จะจบลง ผมอยากให้คุณหลับตาแล้วหายใจลึกๆสักหนึ่งครั้ง ไม่ใช่เพื่อผ่อนคลาย แต่เพื่อเตือนตัวเองว่า คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังไม่แพ้ และคุณยังมีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ทุกวินาที เราอาจไม่ได้เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ในวันเดียว แต่ถ้าคุณเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง มองว่าเรื่องยากคือสนามฝึก มองว่าคนใจร้ายคือบททดสอบ และมองว่าทุกความเจ็บปวดคือบทเรียนสำคัญของจิตใจ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ใช่แค่อยู่รอด แต่เป็นคนที่เติบโต จงใช้ทุกวันในการฝึกหัวใจให้แกร่งขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้โลกยอมรับ แต่เพื่อกลับมายอมรับตัวเองได้อย่างภาคภูมิ เพราะคนที่ใจเข้มแข็ง ไม่ใช่คนที่ไม่เคยร้องไห้ แต่คือคนที่แม้จะร้องไห้ ก็ยังไม่ยอมถอย จำไว้นะครับ คุณไม่ต้องรีบถึงเส้นชัย แค่ไม่หยุดเดิน คุณก็ใกล้ความสำเร็จขึ้นทุกวันแล้ว จากใจผมถึงคุณ ขอบคุณที่ฟังจนจบ และขอให้พรุ่งนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่คุณ ลุกขึ้นมาฝึกหัวใจด้วยความกล้าหาญเหมือนเดิม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ